นี่ครับรวยครับไม่ตกปลาแล้วตอนนี้ครับบินแล้วครับ นี่ครับเห็นไหมครับนี่นี่นักบินนักบิน
วานวานวาน
นี่ นี่ นี่
แกล้งเขา
เนี่ยครับชนต้นไม้ไปแล้วครับ อ๋ออยู่อยู่ นี่ยังไง ยังไงมืออาชีพมืออาชีพนี่ให้อาหารปลาด้วยครับ นี่เดี๋ยวลงน้ำคอยดูครับ นี่ดูดูรวยนี่ปาดน้ำโชว์กันเนี่ย ปาดหัวเลยพี่ นี่
พวกเครื่องเหยื่อพอดี
นี่ดูนี่มานี่แล้วนี่มานี่นี่ นี่ดูนี่ยังไงไง ไง
ตรงหาเลยอ่ะ
ไหวอยู่พี่
สี่มาอีกแล้ว
นี่
พี่รวยเพื่อนแกมาแล้ว
พอแล้วครับพอแล้วครับ